Hello, my name is บุรพรสุขเอี่ยม Grade five slash one number twenty-six. My teacher is teacher เฉลิมเกียรติกฤษณาจันทร์ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการขึ้นรถไฟฟ้าจากสถานีทับช้างไปยังสถานีสุวรรณภูมิค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สถานีทับช้างแล้วนะคะ สถานีทับช้างภาษาอังกฤษก็คือทับช้าง Station เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มซื้อตั๋วกันเลยนะคะ ตั๋วภาษาอังกฤษก็คือ ticket ให้เลือกสถานีที่เราจะไปนะคะ เราก็จะไปสถานีสุวรรณภูมิก็กดสุวรรณภูมิ เลือกจำนวนเหรียญแล้วก็ค่าโดยสารนะคะ ต่อจากนั้นก็ใส่แบงค์ไปเลยค่ะ ต่อจากนั้นก็รับเหรียญนะคะ เหรียญก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เหรียญในภาษาอังกฤษก็คือ coin เดี๋ยวเราจะไปรอรถไฟข้างบนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมายืนรอรถไฟฟ้ามานะคะ อีกสี่นาทีก็จะรถไฟฟ้าก็จะมาแล้วนะคะ รถไฟฟ้าภาษาอังกฤษก็คือ SkyTrain ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีสุวรรณภูมิแล้วนะคะ สถานีสุวรรณภูมิภาษาอังกฤษพูดว่าสุวรรณภูมิ Airport แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ